นะครับ อันนี้ YAMAHA PSR E443 นะครับเครื่องนี้ นะครับ สภาพมันก็มีร่องรอยนะครับ มีรอยทั่วไป แต่ว่ารอยก็ไม่ได้หนักนะครับ รอยแบบนี้นะครับเนาะ หน้าจอนะครับ จังหวะไทยลงไปให้แล้วครับ ผมทดลองเคให้ดูครับ จังหวะไทยกับเสียงแต่งล็อกไว้ที่แบงค์แล้วนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูจังหวะนะครับ ที่อยู่ใน memory ของเครื่องนะครับเนาะ สามช่าบิกินโบเลโร สามช่าลำกลองยาวกลองยาวอีสานนะครับ รำวงลาวลมพัดพร้าวมโหรีอีสาน มาย่องหมอลำ โนราพาซิ่งภูไทย ไร่อ้อยรำวงรุมบ้าเซิ้ง สองไม้ตะลุงนะครับ โอเคครับผม